ถ้าเรามีเพจหลาย ๆ เพจเนี่ยเราสามารถแชร์เพจที่ หนึ่ง ไปหาเพจที่ สอง ได้ไหม แชร์จากเพจที่ สอง ไป Facebook โปรไฟล์ส่วนตัวของเราได้ไหม แชร์จาก Facebook ส่วนตัวของเราไปหาเพจที่ หนึ่ง ที่ สอง ของเราที่เราสร้างไว้ได้ไหม ผิดกฎกติกาใด ๆ หรือไม่ ขออนุญาตตอบอย่างนี้นะครับ คือเราสามารถทำได้ไม่ได้ผิดกฎกติกาใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพราะนะครับ Facebook ต้องการให้เราแชร์นะครับ แบ่งปันข้อมูลไปในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพจนะครับ หรือนะครับในส่วนของ section อื่นๆ เราสามารถที่จะแชร์ไปได้นะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเรามีเพจเป็นของตนเองมันจะง่าย สมมติว่าเพจที่ หนึ่ง มีผู้ติดตาม ห้าพัน เพจที่ สอง มีผู้ติดตาม ห้าพัน ฉะนั้นคุณมีคนอยู่ในมืออยู่แล้วผู้ติดตามอยู่แล้ว หมื่น คน ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะแชร์นะครับคลิปต่างๆนะครับ ข้อความหรือรูปภาพต่างๆ สลับไปสลับมาในเพจและ Facebook ของตนเองได้นะครับ ไปดูที่โปรไฟล์ของผมนะครับ ผมก็จะแชร์จากออมสินฟาร์มมากิรติภาคภูมินะครับ แชร์จากตรงนู้นตรงนี้มาเพจทั้งหมดที่ผมแชร์มันคือส่วนหนึ่งคือเพจของผมทั้งหมดที่สร้างไว้นะครับ อันนี้คือข้อดีมันจะเป็นการดันนะครับช่องของตนเองเพจของตนเองให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ